นอนนานจังเลย <laughs> สวัสดีแม่สวัสดีแม่นอนนานยัง ผมตีเล็ก <laughs> อย่าไอไอออสมาด้วยออสออสมาด้วย
สวัสดีครับ
จำออสได้เปล่า
<laughs>
อ้วน
ไอออส
อ้วนเลยวะ
ครับผม
แม่ไปแม่กินข้าวยัง กินข้าวยัง
อีกแล้ว
เหรอเออนอน รีบไปเลยมามามาหาแม่ก่อนมาเยี่ยมแม่ก่อนมาหาแม่ก่อน
ก็ซื้อส้มมาครับ
มาซื้อส้มมาให้แม่ด้วยส้ม ไปกินหลังหลังหลังข้าวล้างปาก <laughs> ทีนี้แม่อ้วนขึ้นนะ ฮะ อ้วนขึ้นนะ เออ มีน้ำมีน้ำมีเนื้อขึ้นนะอ้วน <laughs>
จะไปไปไหนกัน
มาหาแม่นี่แหละ
อ๋อ
เดี๋ยววันที่หนึ่งพี่สามก็จะพาไปกินข้าว วันที่หนึ่งอะปีใหม่อะ ปีใหม่พี่หนึ่งที่หนึ่งมะรืนเนี่ยพี่สามก็จะพาไปกินข้าวบ้างพาแม่ไปกินข้าวบ้างไม่รู้ก็จะรวมรวม ลูกลูกๆไปกินด้วยหรือเปล่า เดี๋ยวจะคุยกันก็ทีก่อน
อืม
มันจะกินแถวๆนี้นะมั้ง เห็นก็ไปกินประจำร้านเนี่ยร้านไหนร้านไอ้ตรง อะไรที่ตรงวัดลันยิกอะวัดครัวอะไรวะจำตรงนั้น
วันอรัญยิก
เออเป็นร้านอาหารอยู่ร้านตรงนั้นชื่อร้านอะไรวะ ครัวอะไรวะ เคยเคยย่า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 ไปกินที่นู่นบ่อย แม่ยังเช้าเช้ายังเดินออกกำลังกายป่ะยังเดินเช้าป่ะ ตอนเช้าเช้ายังเดินป่ะ เดินหน้าบ้านตรงนี้ป่ะ
นี่เหรอ
ลุกไหวป่ะแม่
หาย
เออ มีน้ำมีเนื้อขึ้นเยอะนะแม่นะ ตอนนั้นตอนนั้นยังพอไม่หน่อยนะ อืม
<laughs> มีน้ำมีนวล
<laughs> มีน้ำมีเนื้อ ไอ้ป๊อปไปไหนไอ้ป๊อปอะ ไอ้ป๊อปมาหาลงลงป่ะไอ้ป๊อปอะ
ไปทำตลาดเลยนี่
อืม
นี่มาก
ฮะ
มาก
อืมมันยากกินหมาก ขาดไม่ได้ละหมากแม่ก็ ยังกินหมากทุกวัน กินหมากวันละกี่มื้อแม่
เออ
หมากกี่มื้อ กินวัน วันละกี่หนนะ
นี่โอ้โห
อมอม
แต่มันก็มีจุดเปลี่ยนที่ทำให้เป็นบิ๊กเอ็มในทุกวันนี้คืออะไร
อันนี้เริ่มเข้าสู่งานแสดงนะ ใช่ตอนนั้นผมเล่นอย่างประสบความสำเร็จ
ที่แต่งสีสีนะ
ใช่ใช่ผม
เป็นพระเอกของหนัง
อืม
มูหนักเลยพี่ริวเห็นเขาบอกว่ามีความเชื่อว่ามีเทวดา น้อยติดตัวเหรอ
ไม่ใช่